สองร้อยห้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบแล้วก็เด็กสองร้อยห้าสิบ ไม่เคยมาครั้งแรก แล้วเราก็ต้องไปเช่ารองเท้าบูทคนละเก้าสิบบาทข้างใน
อยากจะมีเข็นเข็นน่ะ
โอ้ เมืองหิมะ
หิมะเข็นเข็นน่ะ
ตรงนี้เขากำลังซ่อมแซมนะ ไอ้ทศกัณฐ์นะคะ ตัวนี้ อันนี้อะไรนะ ม้านิลมังกร
นี่มันสิงไม่ใช่เหรอ
ฮะ สิง อ๋อ สิงหาสิงหาที่ชอบกินอะโอเค
โคปริชัน
อันนั้นทศกัณฐ์นะคะ ฝนกำลังมาทุกคน นี่เราอยู่เมืองหิมะที่อากาศ สี่สิบ องศา ไม่ใช่ลบนะ บวก ร้อนมาก อ้าว ทางเข้าอยู่ไหนคะ
ไปทางนั้นป่า
หมี หมี อันนั้นอะหมีเนยเปล่า เดี๋ยวจะไปอยู่ในตาของยักษ์นะคะ
เป็น
ป๊าป๊าล้อถ่าย เราจะเข้าไปที่ตา เข้าทางนี้ค่ะ เจ้าทศกัณฐ์ อุ้ย เย็น มันเย็นทุกคน มันมันมีน้ำหยดข้างในด้วย เหมือนมันเย็นอะ ดูว่าแชลจริง ไปไปจับมือ ไปยัง โอ้เชล <laughs> ดีนะใส่ขายาวมา
แม่หนูหนาวขา
จุ๊บ จุ๊บ เร็วมากเลย กระโดดลงไปเลย กระโดดลงไปเลย นี่ไง โอ้ยหนาวมากทุกคน อาเชล ทุกคนอันนี้อุ่นเลย เรามาอยู่บ้านที่บ้านเอสกิโมนะคะบ้านน้ำแข็ง
นี่บ้านโอลาฟ
อ๋อบ้านโอลาฟ เราอยู่บ้านโอลาฟทุกคน
โอลาฟ
ตอนนี้อุณหภูมิสิบห้าองศา
โอลาฟไฟสี
แต่ถ้ามาแถวหนาวมากมาแถวต้องบอกอย่างนี้นะ เอาหนาวหนาว ทุกคนมันเย็นมือมากจนมือชาไปหมดแล้วอ่ะ ถอดออก ใส่ไว้ในเสื้อ ล้างมือ แล้วเรากินน้ำเย็นอีกอ่ะ มันก็เย็นเข้าไปอีกอ่ะ เออ ได้ โอเค <laughs> กินน้ำแดงค่ะ อ้าวมันดูดไม่ขึ้นอ่ะ หลอดแตก หนาหลอดหนาว อืม กินไหมน้ำมันไม่ใช่น้ำเย็นหรอก ดูดไม่ขึ้นอ่ะ หลอดมันแตก
นี่อันนี้บ้าน บ้านเอลซ่า
บ้านเอลซ่า จริงๆอ่ะเสื้อกับรองเท้าที่ที่เช่าอ่ะทุกอย่างโอเคแล้วแต่ว่าถ้าเรามาครั้งหน้าเราต้องเอาถุงมือที่หนากว่านี้ มาเองเพราะว่า มันติด
ไม่ใช่
มันติดแค่ถุงมือทุกคนถ้าเรามีถุงมือแบบที่หนาๆสำหรับเล่นหิมะก็โอเคแล้วอันนี้มันเป็นถุงมือแบบผ้าธรรมดานะคะมันก็เลยทำให้มือเย็นมากๆแล้วก็ แดง ต้องไปล้างมือทั้งสองรอบมันเย็นจนเจ็บเลยค่ะปลายนิ้วอะแต่ทุกอย่างโอเคแบบ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆใส่อะไรนะ กางเกงขายาว
ได้ตุ๊กตาหมี
หมีหมีอะไรคะหมีหิมะเหรอ
หมีเน
หมีเนย มาแล้วคนละสี่ร้อยผู้ใหญ่ เด็กฟรี มาแชร์ค่ะ ทาง อุ้ย อุ้ย
เอ้า
มันหักอ่ะ มันหัก จบแล้ว
ดูหรอ ดูงวงช้าง เหมือนปลิงเลย
โอ้ย ได้กินแต่กล้วย กินจนหน้าจะเหมือนลิงอยู่แล้ว
ตัวนี้งวงสั้นมา
อะ อะไรสั้นๆนะ
อันนี้งวงสั้น
เฮ้ย ถึงงวงผมจะสั้นอะแต่อย่างอื่นผมไม่สั้นนะ
โอ้ยกินเร็วมากเลย
ล้างมือตรงนู้น ไม่ต้องไปล้างมือก่อน
เสร็จแล้วก็เดินออกมาไปดูนกแก้วไปดูช้างไปดูปลานะครับล็อกรถที่จอดอยู่ด้านหน้าข้างแรกข้างในก็ได้ก็ตัดเวลา นะครับ
บาทรา
โคปัส
โคปัส
บราทาที่แปลว่ารองเท้าอ่ะ <laughs> เขาเอาถ้วยมาแบบนี้หรอ
กระถางไม่ใช่ถ้วย
ปัด ปัดปัดปัด ปัด
หกตัว
บอกเลยว่าทำไมมันมาเก็บอยู่นี่
อืม ใช่อยากให้มันมาเกาะใช่ไหม
เหมือนของเล่นเลย คนที่มีเวลาว่างสามารถเดินสำรวจได้ ใช้เวลานั่ง
อืมกินเลยวะ กินเหม็นเลยวะกินเหม็นมาก
ไดโนเสาร์ตาย น่าจะเป็นกลิ่นไดโนเสาร์ตาย